ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างเมน่าซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใดปลากระป๋องละมันดีบางใด บ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ว้าว สวยบ่เจ
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรที่ดีที่สุดต้องเว็บนี้เลยนะครับ Safe Zone ก่อนอื่นเราต้องเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับ สมัครง่ายๆนะเพียงแค่ใช้ Facebook ของเราเท่านั้นกดเข้าไปเลย ก่อนจะสุ่มเพชรเราต้องเติมเงินกันก่อนนะครับผม เลือกไปที่ True Wallet ฮะ จากนั้นก็เข้าแอปพลิเคชัน True Wallet ในมือถือของเราแล้วกรอกเบอร์ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเช็คชื่อตรงนี้ให้เรียบร้อย พี่ไข่ตุ๋นจะเติม หนึ่งร้อย บาทก็แล้วกันนะครับ พอเราโอนเงินเสร็จแล้วให้เรานำเลขอ้างอิงมากรอกตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครดิตของพี่ไข่ตุ๋นมีอยู่หนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปสุ่มเพชรกันเลยดีกว่านะฮะ พี่ไข่ตุ๋นจะเลือกเกมสุ่มหมื่นเพชรกันแล้วกันนะครับ กดเข้าไป หน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลยให้เราหมุนครั้งละสิบห้าเครดิต เดี๋ยวเรามาเริ่มหมุนกันเลยดีกว่า ครั้งที่หนึ่งนะครับเราจะได้เพชรหรือเปล่า โอ้โหได้หกสิบแปดเพชรนะครับผม ถือว่าดวงดีอยู่ ไปครั้งที่สองกันเลย ผมขอหมื่นเพชรเถอะ โอ้โห ได้ Z Coin นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ Z Coin เนี่ยเราก็ยังสามารถเอามาเติมเพชรที่หน้าเว็บได้ด้วยนะครับผม ไปครั้งที่สามกัน โอเค ได้ Z Coin อีกแล้ว ครั้งที่สี่กันต่อเลยดีกว่า จะได้อะไรครับเนี่ย อือหือ Z Coin เหมือนเดิม ไม่เป็นไร ครั้งที่ห้าลุยกันเลย ขอเพชรเถอะ ผมจะเอามาเติม Free Fire เอ้ย แจ็คพอตแตกนะครับ พี่ไข่ตุ๋นได้ หนึ่งหมื่น เพชรแล้วนะทุกคน วิธีการดูของรางวัลนะครับ ให้กดเข้าไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะ แล้วให้เรานำรหัสบัตรเนี่ยไปกรอกที่เว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะกรอกเข้าไป แล้วจากนั้นก็กดยืนยันฮะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพชรของพี่ไข่ตุ๋นก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เพชรแล้วนะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่าง อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหม พี่ไข่ตุ๋นได้ชุดพระมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวถือตาลปัตรแป๊บ เป่ง เอ้ย อย่างเท่ <laughs> นี่ทุกคนชุดพระของพี่ไข่ตุ๋นเหมือนกว่าเดิมนะฮะ เออ หลายคนอาจจะงงว่าพี่ไข่ตุ๋นเอาชุดนี้มาจากไหนนะครับ ก็คือในร้านค้านั่นเอง เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะพาไปดูเลยดีกว่านะครับ กดเข้าไปในร้านค้าเลยนะครับผม นี่ นี่เลยทุกคน ชุดชื่อว่าชุดกรีกอัสดงนั่นเอง เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะ ทรงผมอย่างเท่แล้วก็ชุดเท่มาก อันนี้พี่ไข่ตุ๋นเอามาใส่กับหัวโล้นแล้วก็เท้าเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ไข่ตุ๋นจะปลอมตัวเป็นพระแล้วก็ไปถ่ายแรงแกนแล้วจากนั้นก็ปักธงกันไปดูกันเลย เอาล่ะตอนนี้นะครับพระก็ได้เข้ามายังโซนฟรีสไตล์แล้วนะฮะ ทุกคนอาจจะงงทำไมพระถึงดำนะครับ เพราะว่าบิณฑบาตนานไปหน่อยนะ มันกลางแดดเลยอะทุกคน
ครับผม
มืดเลยอะ
ดูแดดประเทศไทยดิฮัลโหล
<laughs> แดดแรงอ่ะพี่หนุ่ยลองลองเดินลองเดิน
อ่ะได้ได้
<laughs> อ่ะเราจะค่อยๆเดินไปนี่ฮะ มีใครกำลังมองเราอยู่ปะเนี่ย <laughs> แค่เดินก็ปั่นแล้วอ่ะทุกคน เอ้ยเอ้ย มีคนมาหาด้วย
มองมองเอางง
<laughs> เอาเอาขำอีก
น้อง
น้องมีความสุขพี่ก็ดีใจ เออ <laughs> ใส่สบงและทรงพลัง
ใส่สบงทรงพลัง
<laughs> มุกอะไรครับเนี่ย
เดินใหม่
เดินใหม่ เอ้ย เขาบอกให้เราเดินใหม่อะพี่ อ่ะพี่พี่หนุ่ย เราต้องเดินใหม่พี่ไป
ทำไมอ่ะผิดตรงไหนอ่ะ
ค่อยๆไป นี่ไงมัน
ไม่ผิดตรงไหนเนี่ยก็เดินธรรมดา
มันเหมือนพระเดินธุดงค์บิณฑบาตอะไรอย่างนี้เลย <laughs> ผมยังชอบ โอ้ น้องเขาถามว่าวัดไหน
โย
วัดอะไรดีทุกคน เอาเป็นนมัสการหลวงพี่
นมัสการเลย
เอาวัดนี้แล้วกันทุกคน
ตุนพนมมือตุน
วัดซับแหมน นี่
มาสแมน
จึ๊บ วัดซับแหมน <laughs> ขำขำ โอ้โห กลัวผีให้ใส่พระ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโยม
อะ
ใจเย็น
อะไรอะไร
เขาบอกว่ากลัวผีให้ใส่พระอะพี่
อะไร
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนนะ ใจเย็นนะโยม <laughs> ใส่ดีรออะไร
ใส่ดีรออะไร
อื้อหือ นี่ก็ใจร้อนกันเหลือเกิน ต้องเจอตาลปัตรยักษ์ซะหน่อยแล้ว
โอ้ยบินบินบิน่
นี นี่ เอาตาลปัตรไปกิน <laughs> เงียบเลยนะ ตอนนี้คือน้องเขาแบบอึ้งไปแล้วนะครับผม
เย็ด
เอาอีกท่าดีกว่า เราจะถ่ายแรงแกนโชอะโชเดะนี่เป็นไง ส่งพลัง เอ้ย แน่นอนอยู่แล้วอะโยม <laughs> ก็มาดี <laughs> เดี๋ยว
พี่บอกแล้วเอาตาลปัตรไปเก็บ เอาตาลปัตรไปเก็บ
พี่หนุ่ยใจเย็นพี่
ก็มาเดียวเย็ดนักเลงไปพานักเลงมา
นี่ก็มาดี พระโหดนะครับ เออ พระแรงแกนนะครับ <laughs> ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่อะครับ หรือจะงัดอื้อหือ
หรือจัง
พี่หนุ่ยใจเย็นพี่ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน
ก็มันใส่พี่มันหาเรื่องพี่อาบน้ำบ้างนะโอ้ขึ้นเลยจังวันเนี้ย
โอ้โห
ยอมยอมเออ
เฮ้ยเขายอมแล้ว เขายอมแล้ว ดีดีน้อง ทำแบบนี้ดีมาก
ดูแว่นด้วยเกรงใจแว่นด้วยเหรอ
ยอม เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเตะปาก
เตะพระเฉย ทำไมเขาโหดร้ายอย่างนี้อะโยม
เตะปากเหรอเตะปากเหรอฮะเตะปากเหรอ
ใจร้ายเกินอืม
เตะเตะปากอืมเตะปากเหรอ
เออเอาแรงแกนไป เอาแรงแกนไป นี่เลย โยมใจร้าย เออ <laughs> อะไรครับเนี่ย ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย เอาล่ะ มาที่ห้องที่สองกันดีกว่าทุกคน เอ้ย มาถึงก็มีคนมายืนดูเราเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ก็เป็นพระก็งี้แหละ ประชาชนให้ความสนใจนะครับ
ดูคนเยอะคนเยอะคนเยอะ
ใช่ใช่คนเยอะมากพี่ พี่หนุ่ยเดิน เดินนำผมไปตรงนู้นหน่อยดิพี่ ข้างหน้าน่ะพี่ นำผมไปเลย
โอเคได้ได้ได้
จัดไปจัดไป
เดินมาเร็วเร็ว
เอาเฮ้ย มาย่อให้ด้วยดูดิทุกคน <laughs> ไอ้โบกมือ
เฮ้ย เฮ้ยมาย่อให้มาย่อให้เลย เฮ้ยโบกมือโบกมือ
ว่าไงโยม จะใส่บาตรเหรอ
อะไรจะให้บินจะให้บิณฑบาตเหรอ
เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แก๊งนี้เขาทำอะไรกันครับเนี่ยดูดิ
อะไรอะไร เฮ้ยมันทำอะไรกัน
เฮ้ย มีคนโดนจีบเหรอเนี่ย
เออ
เอา เอาวิ่งตามไปแล้ว
นี่ก่อนเลยข้อ
เดี๋ยว แล้วทำไมเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะเนี่ย เขาวิ่งตามสาวไปนู่นแล้วนะครับผม ให้ตายสิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีเอาโหแล้วเฮ้ยไม่ฟังพระเลยเหรอ
โอ้โห <laughs> เขาหนีไปหมดแล้วพี่ แต่ว่า
โคตรเหมือนพระเลย
เมื่อกี้คนนี้เขาบอกว่าใส่บาตรหน่อยเนี่ย คนเสื้อส้ม อ่ะ ได้เลย โดเนทมาเลยโยม
เดี๋ยว พระรับระบบโดเนทเหรอ
<laughs> ใช่
มีมีเด้งจอ
พระสมัยนี้คือทันสมัยแล้วพี่
มีเด้งจอไหมฮัลโหล
เขาเขารับผ่าน True Wallet เลยนะ <laughs> พระมี wallet ด้วยนะ เออ แซวเล่นนะทุกคน แซวเล่นนะ เออ โอ้โห ข้างหลังโปรยเงินแต่แต่ไอ้นี่มันทำอะไรครับเนี่ย
โอ้โหรวย
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไปทำอะไรหลังไปทำอะไรตรงหลังพระมันจะซอยตูดพระไงฮัลโหล
เอวน้องเป็นอะไรครับเนี่ย อมิตาพุทธ นี่ พี่หนุ่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายแรงแกนกันอ่ะกดเลยครับผมอะโชเดนี่อย่างเท่เอาถึงกับลุกเลย อะไรเนี่ยอืม <laughs> จะดีเหรอโยม <laughs> ให้ตายสิอะไรของโยมนี่ พูดแบบนี้กับพระใช่ไหมเอานี่เลย ปักธงนี่เป็นไงเจอตาลปัตรยักษ์เข้าไป แล้วเขาก็ไม่สนใจผมนะทุกคนดูดิเขาไปสนใจธงแทนผมแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะไอตัวที่มุดมุดนี่คือไอแก๊งที่จีบผู้สาวเมื่อกี้ใช่ไหม พี่นุ้ย พี่นุ้ย <laughs> มันทำอะไรพี่นุ้ยอ่ะดูดิ
พี่บอกว่าไม่อยากใส่บาตรนะครับผมแต่อยาก
พี่นุ้ยดูดิ
<laughs> ไอ้นี่เขาอะไรเขา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ไม่
ผมว่า
หรือจะเอาฮัลโหลวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เราหนีเถอะ
<laughs> ไม่ไหว
เราหนีก่อนเถอะไม่ไหวแล้ว
<laughs>
โอ้โหแล้วมันก็วิ่งตามมาเต็มเลย
ทำไมมันเก่ากับพระวะตุนพี่ไม่เข้าใจ
อะไรของโยมครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพระเพนก่อนละกันโอ้โหโดนคนหาเรื่องเต็มเลย
โอ้ยดูวิ่งมาเป็นฝูงแล้ว อะไรวะ
ไม่ไหวนะเนี่ย
มันหาเราเป็นพระปลอมเลยวะเนี่ยเอ้ย
โอ้ยตามมาทำไม
เราเกินไป
พอแล้ว มาจากไหนกันวะเนี่ย เดี๋ยว นี่มันแก๊งที่มันจีบผู้สาวเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้ให้ตายสิ พระซวยแล้ว
มันจะซ้ำพระโยม
<laughs> มากันที่ห้องนี้นะครับโอ้ยมาถึงก็มีคนวิ่งมาเลยว่ะ <laughs> ว่าไงโยม มีอะไรเหรอ วัดไหนอือหือมาถึงก็ถามว่าวัดไหนเลยนะฮะเอางี้แล้วกันวัดวัดอะไรดีพี่หนุ่ย
วัดไหน วัดใจไปตุน
โอเคพี่
ซีรีส์ฟู
วัดใจปะล่ะ
น้องจะเกิดทันไหมเนี่ย
นี่วัดใจปะล่ะ อะไรเนี่ย วัดได้หมดแหละมาดี
วัดได้หมดเลยมาดิเยสตุนเป็นคนนักเลงวะ
<laughs> นักเลงจังทุกคน
ตุนฟังน้องเขาบอกว่าวัดได้หมดแหละมาดิเยส
ใช่คนนักเลงเลยแล้ววิ่งไปไหนเนี่ยอะ
ไม่เจอคนดู
พี่ยังชอบเลยนักเลงแบบเนี้ยพี่ยังชอบเลย
ดูมาสองว่ะยังไงอะ
เมื่อกี้น้องก็เกินไปมาท้าพระเฉยเลยน้องต้องเจออันนี้อโชเดนี่เป็นไงอ่ะอึ้งอึ้ง
ได้ ยังไง
เจอพระแรงแกนเข้าไปอึ้ง
เอาดิโอ้โห
โอ้โหแรงแดง
แรงแนว
ไม่แต่ว่าพี่แรงแกนเนี่ยน้อง เนี่ยอโชเด
เพิ่นว่าวัดพวกเรามีตังค์ครับผมมีฐานะนี่
ใช่ใช่ญาติโยมเอามาบริจาคนะเราเอามาแบบเติมเกมหมดเลย
ตู้มา
อืมเราเราเอามาเติมเกม
เราก็ทุบตู้มาผมทุบตู้มาเติมเกมครับ
ครับผม <laughs> บาปกินหัวมะเนี่ย
พอพิษเราเนี่ย
พวกเรานี่ชั่วจริงๆเลยนะเนี่ย
มาเดมาเดนี่นี่ตั้งใจนี่
<laughs> เอาโยมเงียบแล้วเหรอ
เก็บเลยนี่ดู
อ่ะต้องเจออีกหนึ่งก๊อกนี
มาเดมาเด
่ปักธง
เออมาเดมาเด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
<laughs> วิ่งมาอย่างเยอะ
วิ่งกันหน้าตั้งมาเลยเมื่อกี้อะไรวะน่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
พระไม่ชอบยิงคนครับผม
ขอใส่หน่อยเดี๋ยวนะนี่ก็โหดเกิน ใส่อะไรโยม ใส่หน้าหลวงพี่โอ้โห
อ่ามึงจะเอาใช่ไหมิ
นี่ก็เก น
คล่องเหรอน้อง
ทำไมเขาต้องมาหาเรื่องพระด้วยครับเนี่ย
คล่องเหรอฮะคล่องเหรอ
อื้อหือผมนี่ขึ้นเลย
ฮะ
พี่นี่ขึ้นเลย
คล่องเหรอ
อือ ทำไมน้องต้องมาหาเรื่องพวกพี่ด้วยเนี่ย
ฮะ
โอ้ชีวิตไม่นะ
ครับ คล่องเหรอ คล่องเหรอฮะคล่องเหรอเอลดีโนหนึ่งเว้ย
พี่หนุ่ยใจเย็นพี่ พี่หนุ่ยอันนั้นโยมเองใจเย็น
คล่องเหรอจะหรือจะเอาอะฮะ
<laughs> ผมว่าเราไปเหอะพี่เราบาปหนาแล้วเนี่ย <laughs> เออ
<chuckles> อาบัติ อาบัติเฉย
อุ้ยทุกคนตรงนี้มีคนมายืนแอคด้วยนะ
โยมเรา
แกงชุดนอนวะนี่ เฮ้ยพี่หนุ่ยพี่ เดี๋ยวเราใช้ท่า เอ็ม พี สี่สิบ พร้อมกันนะ โอเค มา สาม สอง หนึ่ง กดเลย โอ้โห พร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรครับเนี่ย เขาเป็นอะไรกันเนี่ย เน็ตไม่ดีวะนี่ หลวงพ่อ อืม มีไรโยม <laughs> ไอเราก็แสดงเสมือนเลยนะทุกคน ขอคำคมหน่อยโอเค
ขอคำ
ได้ ผมจัดให้เลย นี่ มีด คมพอยัง <laughs> คมพอไหม
อะไรวะ
<laughs> คมมากเลย <laughs> คมกว่านี้ก็มีดโกนแล้วล่ะน้อง เออ อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์แป๊บนึง นี่ คมกว่านี้ก็มีดโกนแล้ว เออ ลองแทงหน้าดูมาโยม <laughs> พี่ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย นี่ก็โหดเกิน
กูบอกท่าเดียวเลย
<laughs> จะใส่อย่างเดียวเลยฮัลโหล โอเคนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ไข่ตุ๋นแล้วก็พี่หนุ่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์
แชร์
ให้พี่ไข่ตุ๋นด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้าทุกคนแล้วเจอกันเด้อ
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน